ครับวิธีการเปลี่ยน roller เครื่อง Samsung ML4510ND นะครับ โอเคนะครับ รุ่นนี้จะมี roller อยู่ด้วยกัน3ตัวนะครับที่เป็นลักษณะเดียวกันแล้วก็แต่ว่าจะอยู่ต่างที่กันนะครับ อันดับแรกนะครับดึงถาดออกนะครับ เราก็จะเห็น roller ตัวที่1นะครับที่อยู่บนถาด ให้ทำการ ดึงถาดออกไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการง้าง นะครับฝาครอบถาดออกนะครับ แล้วก็ง้างปลายของ roller นะครับ ง้างด้านปลายของ roller ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับอันนี้คือหน้าตาของ roller นะครับวิธีใส่นะครับก็ใส่เข้าไปรูเดิมนะครับแล้วก็ดันให้สุดนะครับ แล้วก็ปิดครอบไว้นะครับ ส่วนตัวที่2กับตัวที่3นะครับก็ กลวย2หรือ3ให้ หงายเครื่องขึ้นนะครับ หายเครื่องขึ้นแล้วก็จะเห็น roller 2ตัวนะครับ ให้เราทำการดัน ปุ่มเช็คกระดาษสีเขียวนะครับไปข้างหลังนะครับ roller ก็หย่อนออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ง้างตรงปลายนะครับจะเห็นตรงปลายตรงนี้นะครับง้างออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็สไลด์ออกมานะครับ ก็ จะ เป็น roller เหมือนหน้าตาเหมือนกันนะครับแล้วอีกตัวนะครับตัวสุดท้ายก็สไลด์นะครับแล้วก็ดันออกมาเหมือนกันนะครับ วิธีใส่นะครับก็เหมือนกันครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ดันให้สุดนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับใส่ก็ดันให้สุดนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยน roller เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง3ตัวนะครับ หลังจากนั้น ก็ สามารถใส่ถาดกระดาษนะครับกลับคืนได้เหมือนเดิมแล้วก็เครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็กระดาษก็จะไม่ติดครับ